เอามือจับ สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ไหนอีกแล้ว ไม่เอาสิโชว์รูมช่างเขาใช้เยอะแล้ว
ใช่
วันนี้เราจะมาเชื่อม มีเนียมกันนะครับ มีลูกค้าเอาจักรยานมาให้เชื่อมเป็นจักรยานมีเนียม เอาโฟกัสไปไหน ทำไมต้อง หลักการเชื่อมมีเนียมมีอะไรบ้าง
เชื่อมให้มันติดๆไป
เอาเชื่อมให้มันติดๆไปทุย ต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนเด้อ ใช่ป่ะ
อืม
ให้มีแต่มีเนียมนะ ตรงไหนมีสีก็เอาสีออกให้หมดเด้อ นะ อันนี้เป็นขาตั้งนะขาตั้งข้างจักรยาน มันหัก เดี๋ยวรอช่างเตรียมตัวก่อน เราใช้อะไรเชื่อม อาร์กอน อ้าวหายไปไหนแล้วเมื่อกี้เข้ามาดูตั้งหนึ่งคนขอบคุณ ที่เข้ามาแวะชม เนี่ย ตอนนี้ช่างเตรียมเครื่องอยู่ เอาพี่พลม
เดี๋ยวจะมาไล่เก็บปลดกัน
ดูดีนะ องทรงองฟ้า
อย่ามาอย่างนี้
ขยับซ้ายขยับขวาเอียงมาทางนี้
อือฮึ
ขยับไปเลย
นี่เลยนี่เลย
เนี่ย เห็นนะ
อือฮึ
อ่ะ
ครับ
เลี้ยวหรือเปล่า
เดี๋ยว นี่ได้แล้ว เอา เอา
อ้าวอ้าว อ้าวกาวไม่ลง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ฮะ
อืม
อะไรวะ ฮะ ฮะ
เอาแล้ว
อะไรวะ
ช่างถึงหน้าเสียไลฟ์สดด้วย
เดี๋ยวเราพักเครื่องแตกอะ
อืม
พักเครื่องแตกอะ
อืม เฮ้ย
ดูดิ
ลองดูการแก้ปัญหาครับ <laughs> กดสวิตช์ไม่ติด
ผู้สักอีกในมือมึงเลยนะ ได้ยินแซงแวบพี่ปิ้วเลย
มันเป็นไรครับมันเป็นไร อ๋อสายหลวม
โอเค
โอเคสายหลวม แล้วช่างก็ไม่บอก
ยังไงตรงไหน ตำแหน่งเปลี่ยนแล้วนะ
อืม ยังไง
เคาะเอา มา
แหมเอาหัวเชื่อมเคาะด้วย
เอียงเอียงใช่ไหมเอียงไหมนะ
เออเอียงทิศทางเอาทั้งตัวออกมาหน่อย ไม่ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เอามานะ
เอา
เอาปล่อยได้เลย
อืม
ปล่อยได้เลย
เชื่อมไว้จุดแรกครับ
ฝามันตู้แป้งเลย ไม่ดูการทำเก็ต โคตรแม่น
ท่านใดสนใจ เชื่อมมีเนียม
เฮ้ย
แถวไหนนะ
เอา เอารถเอียงหน่อยได้ปะ
โพธาราม
ก่อนจับรถเอียงหน่อย
ไอ้นี่มันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยต้านตึงแท้ น้ำตายเลย
ถึงแล้วสายอะ
อ่าเดี๋ยวคนนี้ได้กัน
สนใจเชื่อมมีเนียมแถวโพธารามก็ติดต่อช่างก็ได้อะ อยู่แถวแถวไหนนะ
ทัลลี่
ทารี่
หมู่เก้าท่าชุมพลนะครับ
ท่าพล กลิ่นนี้สุดยอด
กิน
กลิ่นสี
สี่ ไม้
สีไหม้อะมันแรง มันร้อนนะ
ตายแน่มึงกุ้ง
โอ้สุดยอดแล้วกลิ่นสีไหม้
ควันยังกระโดดบุหรี่เลย
ทำไมช่างหน้าหักไปแล้ว
เหม็น
ผมเห็นแล้ว
เหม็น เหม็นสีละลาย ข้างหลัง
นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องเอาสีออกก่อนเพราะสีมันจะละลายอย่างนี้
ไอ้นี่จะละลายไหม
เพราะมันร้อน
เออ
เออละลายไม่เหลือ
ละลายเรียบร้อย
เฮ้ยเอา
ละลายไม่เหลือเลยแต่เล็กอะ ได้ไหม จะละลายเลย
ไหน
ไปโดนไหมนะ
โดน
โดนอะไรวะ
พลาสติกไง
พลาสติกไหน
พลาสติกใส่เบรกนะ
ไอ้พลาสติกมัน ละลายอยู่แล้วแหละ
หรือมันละลายอยู่แล้ว
อืม
จัดไป
นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเอาสีออกก่อนนะ
เสร็จแล้ว
เพราะเวลาเชื่อมแล้วมันร้อน
ดูลาย ลายคอคือกูไทย
ลายไทยอะ
พอได้อยู่นะ
เฮ้ยน้ำฉีดหน่อยดิน้ำฉีดไว้ตรงนี้
น้ำฉีดเลยน้ำฉีดเลย
ฉีดทั้งหมดเลย ฉีดตรงล่าง มันมีน่าจะมีแบบที่มันเชื่อมเย็นไม่ถึงเชื่อมเย็นจับได้เลยไม่มีหรอ
<laughs>
ตอนนี้มีลวดปีเนียมที่ใส่กับเครื่อง CO2 ด้วยนะ เออ
ท่านะ
มีก็ถอดหมดตอนแรกอ่ะ ขูดสี ที่เสียๆออก แล้วก็เดี๋ยวค่อย หาสีเหลืองมา ต้องเหลืองแท็กซี่นะสีเนี้ย
ปิดจ็อบ
เฮ้ยมันมีที่ขูดอยู่
นี่มันก็ขูดได้อย่าถูกพวก นะ
นี่ก็ได้มั้ง
ซื้อเรื่องแท็กซี่มา ก้นถึงจะเนียน
สีดำพ่นรูดรูด
ให้ช่างทำสีทำดิ
ฮะ
เนี่ยช่างทำสี
ทั้งสีเนี่ยเหรออ๋อ
เออนี่ช่างทำสี
สีพ่นก็พอ <laughs> สีป่องก็พอใช่ไหม
ทา
<laughs> สีทาจบปิ้ง
ล้างล้างล้าง
โอ้เชะ
เดี๋ยวลงเป้า
ให้ลมเป้าเลย ไม่ต้องเช็ดหรอก แล้วกูอยู่ฝั่งนี้แหละ
เสร็จปิดครับ ใส่เบรกคืน
เอาไม่พ่นสีกันนะ
ไม่อะไรเต็มแต้มให้เขาแล้ว
เออ
มีเรื่องป่ะ
เหลืองเหรอ
มีเรื่องมีเรื่อง
มีแต่สีดำนี่หว่า
ไม่รู้ว่านอน ไปนอนก็นอนไม่หรอก ยุงเยอะมากมาย
มีแต่สีพื้น
นี่สี่คืนรูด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 เลย บอกทำไมไม่พ่นสีเหลืองนะบอกช่างลีนเป็นพ่นเองนะสีเหลืองไม่มีหมด
เฮ้ยโยดเยอะเกิน
อืม
เช็ดเลยเนี่ย เฮ้ยโยดเยอะเกิน
อืม
เช็ดเลยเนี่ย
พอแล้ว
ไม่ใช่เช็ดดิ
เอา
นี่ รูดรูดออกเร็วก่อนแห้ง
อะไรรูดเลย
ผ้าเมื่อกี้ไง
ป้าอยู่ไหนวะ
อืมมือเนี่ยนะ
มือก็ได้ มือติดมือติด
เออมือติด
มือติด
ติดติด
เอาอี20ก็เกรงใจ
โอ้โหร้อน
<laughs> อี 20นี่
มันลกเกินไง
ออกมาหมดอ่ะ
ตลกหมดเลย อ่ะเรียบร้อยพอ งานรีบครับงานรีบ
โอเค ช่างบอกแค่เนี้ยเนียน เจอกันใหม่คลิปหน้า เชื่อมมีเนียม ติดต่อช่างทุ่งได้ที่ขายพันธุ์ข้าวอ่ะ แค่นี้ก็น่าจะรู้ สวัสดี ไลฟ์สด